วันนี้พาทุกท่านไปทำการล้างคาร์บูเรเตอร์ของ Honda Wave 125 แล้วก็ รวบรวมเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวกับคาร์บูเรเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการเร่งไม่ขึ้นเร่งวูบนะครับรถกินน้ำมันควันดำนะครับรถสะดุดรอบสูงนะครับรวมอยู่ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้เราก็เริ่มทำการรื้อถอดเลยตอนนี้รู้สึกว่าออกแรงเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมแยกออกจากกันนะครับพี่น้อง FC นะเอาออกบ่ออกพี่น้อง FC เอาเบิ้งเอาเป็นจังไดแต่ละเคสแต่ละงานนะครับเคาะปานนี่จนก้นคาบูจะแตกแล้วครับพี่น้อง FC เอาได้ยินเสียงอย่างบอกองแรงกองแรงเมื่อกี้นี่นะครับเมื่อถอดออกมาพี่น้อง FC เห็นอะไรเอ่ยนี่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  นะครับอ้าวสลักหลุดเป็นไปได้บ่นะครับสลักลูกลอยหลุดเป็นไปได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสูตรใดอีกเนาะเจ้านายเอ้ยรถแต่ละคันนี่ที่เขาเจอมานี่นะนี่รถคันเดียวมีสลัก2อันบ่นี่พี่น้อง FC โอ้ยจะเป็นนายเนาะว่างยาเอียงไว้อีกแน่นอนเลย นะครับ เอานะครับมันใส่สลักมาเกินนะครับวางไว้ในถ้วยคาร์บูเรเตอร์แล้วก็เอามาประกอบกลับเข้าไปโอ้นะครับแต่ละเคสแต่ละวี่แต่ละวันเจอแต่แบบนี้แหละนะครับพี่น้อง FC นะนี่สรุปแล้วมันมี2ตัว <laughs> แล้วตอนประกอบสิผมใส่ยังได้สิบ่ว่าสร้างประกอบเหลือบ่น้อวะนี่ <laughs> นะครับพี่น้อง FC เอานะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการล้างคาร์บูเรเตอร์นั่นแหละนะครับพี่น้องนะ ในการล้างคาร์บูเรเตอร์นี้นะครับในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการดัดลูกลอยด้วยนะครับทำไมถึงต้องมีการดัดลูกลอยนะครับนี่นะครับเพื่อเป็นการชดเชยความสึกหรอของเข็มลูกลอยนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงปลายเข็มลูกลอยแล้วก็ตูดเข็มลูกลอยที่มันสึกหรอลงไปนะครับตูดมันอาจจะสั้นนะครับปลายมันก็บานสึกนะครับทุกท่านนะรวมไปจนถึงนะครับอาการดัดลูกลอยเราจะดัดเพื่อนะครับ ชดเชยความสึกหรอของชุดเสือคาร์บูเรเตอร์นะครับหรือว่าชุด เสือเข็มลูกลอยนั่นเองนะครับทุกท่านนะนี้เราก็ทำการถอดเอานมหนูเดินเบาออกมาก่อนเลย ดีนะที่ถอดออกเนี่ยนะครับเมื่อเราทำการถอดนมหนูเดินเบาออกมานะครับลำดับต่อไปก็ทำการถอดนมหนูหลักนะครับ ตรงนี้ถอดไม่ออกก็ต้องใช้ครีมแล้วล่ะนะครับทุกท่านนะ นมหนูหลักนี่เวลาที่พี่น้องทำการถอดออกมานะครับเวลาพี่น้องทำการถอดออกมานั้น ตัวเสือเข็มเร่งข้างในไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้นะครับทุกท่านไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้นะหรือใครอยากจะถอดก็ถอดได้เหมือนกันนะครับก็แหย่ลงจากข้างบนลงข้างล่างเลยมันจะมีเสือเข็มเร่งตัวหนึ่งติดอยู่ที่คาร์บูเรเตอร์นะครับทีนี้นะครับนี่เราก็มาทำการถอดดู vacuum ด้านข้างนะครับ vacuum พี่น้องคิดว่ารอดไหม แวคคัมตัวนี้นะครับ อ้าวตรงนี้นะครับผมว่าอายุรถขนาดนี้บ่น่ารอดแล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC นะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวขอทำการแยกชิ้นก่อนตรงนี้มีลูกยาง1ตัวนะครับทุกท่านนะ ตรงนี้นะครับ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอก็คืออาการรถเร่งไม่ขึ้นนะครับอาการรถเร่งไม่ขึ้นควันดำบางทีมันเกิดมาจากตรงนี้มันสึกนะ เนี่ยตรงที่ล็อกนะครับตรงที่มันล็อกเนี่ยพลาสติกที่ยื่นเข้าไปล็อกตัวเหล็กนะครับพลาสติกที่ยื่นเข้าไปล็อกตัวเหล็ก ใบโช้คนะครับนี่เห็นไหมจุดที่มันกระแทกกันระหว่างใบโช้คนะครับกับพลาสติกนะครับจุดที่มันกระแทกกันนะครับถ้าเมื่อไรพลาสติกมันหักออกไปนะครับมันแตกมันหักออกไปนะครับแน่นอนครับใบโช้คเมื่อเราเร่งแรงๆนะครับใบโช้คมันจะไปปิดหน้าคาร์บูเรเตอร์เองทำให้รถของเราเร่งไม่ขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็ต้องแกะฝาออกมาทำการตรวจเช็คด้วยฝาก็ดึงออกมาเฉยๆนะครับพี่น้อง FC นะฝาก็ดึงออกมาเฉยๆนะมาทำการตรวจเช็คด้วยเพราะว่ารถเร่งไม่ขึ้นบางทีนะครับมันก็เป็นที่ใบโช้คนี่แหละนะครับเป็นที่สิ่งที่อยู่ใกล้ๆหูใกล้ๆตาเราแต่เรามองข้ามนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเมื่อเราพูดถึงการล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับนี่รูต่างๆพวกนี้เราจะต้องทำการล้างนะครับเป่าให้สะอาดเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ถอดโอลิงออกจับต้มเลยก็ดีนะครับพี่น้อง FC นะในส่วนของลูกเร่งนะครับรถทุกรุ่นสามารถปรับเข็มเร่งได้นะครับรถทุกรุ่นสามารถปรับเข็มเร่งได้ บางท่านอาจจะบอกมาว่ามันไม่มีล็อกให้ปรับนะพี่ช่างนะครับ จริงๆแล้วนะครับมันไม่มีล็อกให้ปรับนะครับเรา เอาตัวล็อกออกมานะครับไขควงบิดเอาตัวล็อกออกมาแล้วก็ตัดพลาสติกรองนะครับเข็มเร่งนะครับก็แค่นั้นเองนะครับสำหรับวิธีการปรับเข็มเร่งนะก็ง่ายๆกันเลยนะครับทุกท่านตัวนี้ทำไงดีวันนี้ผมไม่มีชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์ด้วยสินะครับ O-ring มันก็แข็งกระด้างไปแล้วนะครับวันนี้ เราจะทำยังไงดีเอาเป็นว่าวันนี้เราจะพูดคุยกันแค่เรื่องของ การใส่นี่แหละนะครับการดัดลูกลอยนะครับทุกท่านนะเมื่อเราพูดถึงการดัดลูกลอยลูกลอยตัวนี้ดูแล้วเบิ่งจากสีแล้วเบิ่งทรงแล้วนะครับเป็นของใหม่แน่นอนนะครับบ่แม่นของเก่าดอกรถอายุขนาดนี้ถ้ารถอายุขนาดนี้นะครับ มันต้องเหลืองนะครับมันต้องเหลืองนะครับอันนี้มันไม่ออกเหลืองมันออกขาวนะครับและของแท้มันค่อนข้างจะเป็นเหลี่ยมมันจะไม่เป็นทรงกลมนะครับทุกท่านนะเอาละทีนี้นะครับการดัดเข็มลูกลอยการดัดลูกลอยนะครับทุกท่าน ถ้าเป็นลูกลอยเก่าเหลืองๆหมองๆเขียวเหลืองเข้มๆเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ไฟลนสักนิดหนึ่งนะครับใช้ไฟลนนะครับก่อนที่เราจะทำการดัดเพื่อชดเชยนี่ความสึกของเสือ นมหนูเสือเข็มเร่งนะครับโอ้ยว่าผิดอยู่เรื่อยเว้ยเป็นจังไดนอนมื้อนี้เนาะนะครับเราดัดเพื่อชดเชยเสือเข็มเร่งที่มันสึกมันทรุดลงไปเข็มเร่งมันสึกด้วยนะครับพี่น้องนะ ทีนี้การดัดมันก็ไม่ได้มีอะไรยากหรอกนะครับนี่นะ ตรงตูดนะครับตรงตูดเนี่ยจริงๆแล้วถ้ากล้องซูมขยายขึ้นมามันจะเป็น ติ่งยาวๆนะครับแต่ตอนนี้ติ่งมันก็เริ่มสั้นเข้าแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วล่ะนี่ติ่งตรงนี้มันจะเป็นสปริงดันนะเมื่อใช้งานไปมันก็สึกมันก็สั้นเข้าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับทุกท่านนะก็ต้องทำการเปลี่ยนถ่ายนะถ้าหากในกรณีเราไม่มีเปลี่ยนถ่ายก็คือต้องดัดลูกลอยช่วยนั่นแหละนะครับเพื่อชดเชยความสึกหรอนั่นเองนะครับ ตรงปลายนี้ก็ถ้าเราซูมดูดีๆนะครับมันก็จะสึกหรอเหมือนกันเป็นร่องรอยของความสึกหรออยู่นะครับทุกท่านนะเอานะครับวิธีการดัดลูกลอยนะครับ ดัดง่ายๆนะครับ การที่เราดัดลูกลอยนะครับเราก็ต้องดัดเผื่อนะครับเผื่อไม่ให้มันชนตรงนี้นะครับดัดเผื่อไม่ให้มันชนนะเพราะว่าบางทีเราประกอบเข้าไปนะครับมันชนด้านล่างนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ลูกลอยยังปิดเข็มลูกลอยยังปิดไม่สนิทแต่ว่าลูกลอยมันชนเสือแล้วนะครับทุกท่านนะมันก็เลยปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับนั่นแหละนะครับเป็นเหตุผลที่เราต้องทำการดัดนะครับดัดช่วยตอนนี้ให้เราดูตำแหน่งดีๆนะครับตำแหน่งตรงกลางตรงปลายนิ้วผมเนี่ยใต้นิ้วผมนะ ถ้าเราดัดก็คือเรากดลงนั่นแหละนะครับกดตรงนี้ลงนะครับทุกท่านนะ กด แกนตรงกลางลงนะครับ การที่เราจะกดแกนตรงกลางนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าลูกลอยแท้ลูกลอยเทียมนะครับถ้าลูกลอยเทียมก็แนะนำลนไฟสักนิดนึงนะครับหรือถ้ามันกรอบจนเกินไปก็ต้องใช้ความร้อนช่วยไดร์เป่าผมไฟลนนะครับช่วยในการดัดนะครับแต่ลองดัดดูแบบนี้นะครับอันนี้ผมสุ่มเสี่ยงนะอย่าเลียนแบบผมนะอันนี้ผมสุ่มเสี่ยงนะครับถ้าหักก็คือทิ้งไปเลยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นรถของเราเองนะครับมันไม่ใช่รถของคนอื่นนะครับเป็นรถที่ซื้อมามือ8 <laughs> นะครับพี่น้อง FC ที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยรถตัวเองนะรถมือ8นะครับทุกท่านนะเรากล้าที่จะทำการดัดนะครับเพราะว่าถ้าพังเราก็ซื้อใหม่นะครับถ้ามันใช้ไม่ได้เราก็ซื้อใหม่อยู่ดีนะครับรถเราเองนะครับพี่น้องนะเราไม่ซีเรียสนะครับอันนี้เราทำการดัดแล้วนิดนึงนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับหลังจากที่เราทำการใส่เข้าไปแล้วนะครับเราก็ใส่สลักเข้าไปนะสลักมันมี2อันแล้วจะใส่ยังไงเนี่ย <laughs> นะครับพี่น้อง FC นะโอ้ยเจอแต่ของแปลกๆนี่ละนะครับงานของเขากะเป็นแบบนี้แหละครับแต่ละขั้นนะครับที่เข้ามานะครับเมื่อเราใส่ สลักล็อกลูกลอยไปแล้วนะครับเราก็โยกดูนะครับว่ามันมีระยะฟรีไหมถ้ามันไม่มีระยะฟรีนะครับมันก็ต้องทำการแก้ไขอาจจะทำการเปลี่ยนเข็มลูกลอยนะครับเพราะว่า ตูดเข็มลูกลอยหรือว่าเชื้อ ของคาร์บูเรเตอร์มันสึกหรอลงนะครับมันก็เลยไม่มีระยะฟรีนั่นเอง นะอันนี้มันมีระยะฟรีอยู่ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงวัดดวงดูก่อนนะครับทุกท่านนะทีนี้เรามาดูอีกนะครับปัญหานะครับก็คือหลายๆท่านบอกมาว่าผมก็ล้างคาร์บูเรเตอร์นะ การล้างคาร์บูเรเตอร์ของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะบางคนเป่าอย่างเดียวบางคนเอาเบนซินบีบใส่อย่างเดียวนะครับโดยที่ท่านไม่ส่องดูรูนมหนูเลยนะจริงๆแล้วรูนมหนูนะครับมันจะต้องกลม นะดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเอียงหาแสงแล้วก็ซูมให้ดูนะครับจริงๆแล้วมันมีแสงอยู่เห็นไหมนะมันมีแสงลอดอยู่มันรูกลมนะครับทุกท่านรูกลมนะเห็นไหมนะ ครับ นี่แวบๆอยู่นะครับเห็นไหมรูมันกลมอยู่นะแต่ถ้าเมื่อไหร่รูมันไม่กลมนะครับเมื่อนั้นแหละนะครับจะเกิดปัญหาหรือว่ามันไม่มีแสงลอดนะครับ นมหนูเดินเบาเนี่ยนะครับถ้าหากว่ามันตันรอบสูงมันก็เร่งไม่ขึ้นนะเพราะว่านมหนูเดินเบามันทำงานทุกรอบนะครับทีนี้ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือนมหนูหลักนะครับอันนี้งานใหญ่เลยเร่งไม่ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ผมได้ทำการเป่าแล้วแต่ผมยังไม่ได้ส่องนะตอนนี้ผมจะส่องให้พี่น้อง FC ได้ดูนะ ตรงนี้มันไม่มีแสงลอดเห็นไหมมันมีแสงลอดนิดเดียวนะครับมันมีแสงลอดนิดเดียวนะ เพราะว่ามันมีเศษอะไรบางอย่างนะครับน่าจะเป็นเศษกาวนะครับเข้าไปปิดนมหนูอยู่นะครับทุกท่านนะมันไม่มีแสงลอด ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องทำการเขี่ยออกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ส่องดูใหม่นะเขี่ยปั๊บก็รูใหญ่ขึ้นนิดนึงเห็นไหม เดี๋ยวต้องไปหา เข็มหมุดนะครับมาทำการแหย่แล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเดี๋ยวก็ต้องทำการแหย่อยู่ดีแหละนะครับแต่เอามาบอกเป็นแนวทางตรงนี้นะครับแผ่นไดอะแฟรมด้านข้างคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ทำให้รถกินน้ำมันนะครับรถควันดำรถเร่งไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันขาดนะครับสำหรับ ผ้าแวคคัมหรือว่าวาล์วตัดอากาศด้านข้างคาร์บูเรเตอร์นะครับอันนี้ในกรณีฉุกเฉินทำไงกาวร้อนอุดสิครับพี่น้อง FC นะมันก็มีขายนะครับแต่บางทีนะครับเราต้องแก้ไขปัญหาไปก่อนแล้วค่อยวิ่งเข้าไปซื้อในตัวเมืองก็ได้นะครับทุกท่านนะอันนี้ก็โอ้บ่อยากว่าเลยพี่น้อง FC มีแต่สนิมนะครับรถผมแต่ละคันเนี่ยมีแต่แบบนี้แหละนะครับบ่เคยมีของง่ายของกินหมูน้ำเขาดอกครับพี่น้อง FC นะเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับก็เอามาเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง FC เพียงเท่านี้นะครับก็ให้ไปแก้ไขตรวจเช็คตามนะครับในคลิปที่ได้บอกไปนะครับคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ